เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะเก็บด้วงนะคะ ที่อายุครบแล้วเนาะจะไปทำเมนูค่ะ แต่ว่านะก็จะมาบอกวิธีการเก็บค่ะ คือในกะละมังนี้นะ อายุด้วงครบ 35 วันแล้วค่ะ แต่ก่อนจะเก็บวันที่ 35 ก็ควรจะเติมอาหารใหม่ผสมอาหารใหม่แล้วก็ล้างเรียกว่าล้างท้องนะคะ 3 วันถึง 5 วันทิ้งไว้ในอาหารใหม่นะคะ ที่ผสมแบบนี้นะ ก็จะได้ด้วงที่อายุ 38 วันหรือ 40 วันพอดีเนาะเพราะเราทิ้งไว้ประมาณ 3 วันถึง 5 วันนะก็อย่าทิ้งให้มันมากกว่า 3 วันถึง 5 วันอย่างที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอาหารเก่าแล้วก็ด้วงก็จะกินอาหารเก่าไปเข้าไปวนเวียนเข้าไปเนาะมันก็จะทำให้กลับไปไส้ดำอีกนะคะ ในกระมังเนี้ยมันจะไม่เท่ากันทุกตัวหรอกนะแล้วมันก็จะมีไซส์เล็กบ้างอะไรอย่างนี้นี่ค่ะไซส์เล็กเลยเห็นไหมเพราะมันเกิดไม่พร้อมกัน แต่วันนี้ฟ้าจะมาเลือกไซส์เฉพาะที่จะเอาไปทำเมนูนะ ฟ้าจะเก็บสดๆแบบนี้ไปทำเมนูนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะเลือกเอาเนาะก็จะมีเล็กใหญ่บ้างนะ แต่ก็เราก็ดูนะว่าเล็กใหญ่เนาะเก็บเสร็จจากกะละมังนี้ก็จะไปลงกะละมังน้ำนะปลานี่คือเตรียมน้ำเปล่าไว้นะคะ ใครจะใส่เกลือใส่ได้เลย ใครจะใส่พริกไทยใส่ได้เลยนะคะ เร่งกันที่เขาคายขี้เนาะแต่ของฟ้าจะเป็นน้ำเปล่า เพราะว่าจะทิ้งไว้นานหน่อย 3 4 5 ชั่วโมงได้เลยค่ะ ในน้ำเปล่านี้นะ หรือว่าจะมาเปลี่ยนน้ำทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาน้องลงไปแบบนั้นเลยนะ เราก็จะเก็บเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมีคนสงสัยเนอะเวลามาเจอคลิปฟ้า ฟ้าเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดเลี้ยงด้วงโดยเฉพาะนะคะ นี่ ดูตัวน้องสิ นี่นะ ดูจี้ดูจี้ดูตัวน้อง เก็บสดๆแบบนี้แค่คายขี้นะคะ อย่างที่ฟ้าบอกก็สามารถนำไปกินได้เลย รสชาติก็จะแบบว่า เป็นหวานหอมหอมมากๆ มีคนสงสัยกลิ่นตัวน้องว่ากลิ่นตัวน้องเป็นยังไง คือหอมแล้วหวานค่ะ กินกัดเข้าไปมันจะเป็นความมันเลยนะคะ เพราะส่วนผสมของอาหารเม็ดค่ะ ดูในกระมังนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมา <laughs> นี่แหละค่ะ วิธีการเก็บด้วงนะคะ ไปนำทำอาหารเนาะนี่ ถ้าใครมาเจอคลิปการเลี้ยงช่อง YouTube ของฟ้าคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ฟ้าก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube ฉันมีเขาด้วยนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงสาคูด้วงมะพร้าวให้นะคะ แล้วก็ทำเมนูต่างๆเนาะก็ถ้าใครสนใจนะคะด้วงลวกฟิตเนาะก็สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook ฉันมีเขาได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าทุกคลิปเลยค่ะนี่